บริการของเทอรีนาแคทเทอริง เทอรีนาแคทเทอริงพร้อมสรรพด้วยอาหารและเครื่องดื่มทุกประเภท ทั้งอาหารไทย อาหารจีน อาหารญี่ปุ่น อาหารยุโรป จนถึงอาหารประเภท fusion food สามารถจัดสรรให้เหมาะกับโอกาส ทั้งรูปแบบของอาหารบุฟเฟ่ต์ค็อกเทล โต๊ะจีน อาหารชุด อาหารออกร้าน อาหารกล่อง หรืออาหารว่าง สามารถปรับเปลี่ยนรายการอาหารให้เหมาะสมต่องบประมาณของคุณได้เสมอ ไม่ว่าคุณจะมีงบประมาณสูงหรืองบประมาณจำกัด หรืองานด่วนแค่ไหน อาหารทุกชนิดปรุงแต่งพิถีพิถัน โดยทีมงานเชฟและกุ๊ก ซึ่งล้วนผ่านงานจากโรงแรมชั้นนำ วัตถุดิบก็สะอาด สดใหม่ทุกวัน คัดสรรคุณภาพเพื่อสุขภาพของคุณ ขนมเบเกอรี่หอมกรุ่นจากเตาเทอรีนาเบเกอรี่สดใหม่ทุกวัน พร้อมให้ท่านได้ลิ้มลองเลือกสรรเมนูทั้งเบเกอรี่คาวและหวาน ไม่ว่าจะเป็นพัฟ พาย บูรวอง ทาร์ตเค้กหลากรส และอีกมากมายกว่า 50 รายการ ให้บริการจัดอาหารว่างสำหรับการประชุมสัมมนา และทุกโอกาสต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ในรูปแบบของ Coffee Break และ Snack Box รับสั่งทำเค้กในโอกาสพิเศษของท่าน ไม่ว่าจะเป็นเค้กวันเกิดหรือเค้กสมรสทุกรูปแบบ พิธีการตามประเพณีไทยเช่น งานเลี้ยงพระสงฆ์ งานบวช ทำบุญบ้าน ขบวนขันหมาก พิธีหมั้นและพิธีสงฆ์ ณ เคหสถานของท่าน เทอรีนาแคทเทอริงจัดแพ็กเกจบริการให้พร้อมสรรพ ใส่ใจต่อพิธีสำคัญของท่านทุกขั้นตอน พิธีการสมรสตามประเพณีและงานฉลองสมรสสำหรับคู่บ่าวสาวที่กำลังมองหาบริการจัดพิธีสมรสตามประเพณีไทย พิธีคริสเตียน คริสตัง พิธีสมรสตามประเพณีจีนแบบครบวงจร ในงบประมาณที่คุณสามารถกำหนดได้ ไม่ว่าจะเป็นพิธีขันหมาก พิธีหมั้น รับออกแบบจัดสวนไม้ดอกไม้ประดับ งานจัดเลี้ยง สวนไม้ประดับบ้าน อาคารสำนักงาน